คุณพงศักดิ์ อดีตผู้จัดการบริษัทแห่งหนึ่ง ในวัย สี่สิบห้า ปี เขาต้องลาออกจากงานเนื่องจากปัญหาสุขภาพ และมาปั่นจักรยานออกกำลังกายมาได้ปีกว่า เขาปั่นจักรยานไปทั่วในจังหวัดที่เขาอาศัยอยู่ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ติดกับจังหวัดกรุงเทพมหานคร ในวันนี้คุณพงศักดิ์ก็ออกมาปั่นจักรยานตั้งแต่บ่ายสามโมง เขาปั่นจักรยานมาตามถนนใหญ่ จนมาถึงบริเวณปากซอยแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่มีป้ายบอกชื่อซอย มีแต่เพียงป้ายบอกชื่อศูนย์กศน หรือ ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนของตำบลที่เขาอาศัยอยู่ คุณพงศักดิ์มองตรงเข้าไปในซอย ทั้งสองฝั่งของซอยเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่าไม่มีอาคารบ้านเรือน มีหญ้าขึ้นสูงท่วมหัว ด้วยความที่อยากเห็นสภาพของพื้นที่ เขาจึงปั่นจักรยานเข้าไปในซอยนั้น เมื่อเข้ามาได้ประมาณสองร้อยเมตร ก็พบกับสะพานปูนข้ามคลองขนาดเล็ก คุณพงศักดิ์ปั่นจักรยานขึ้นไปและหยุดอยู่บนกลางสะพาน จากบนสะพานเขามองตรงไปเป็นถนนลาดยางขนาดเล็ก พอที่รถยนต์จะวิ่งสวนกันไปมาได้ ถนนนั้นเมื่อเริ่มต้นจากเชิงสะพานจะมีความยาวระยะทางประมาณสองร้อยเมตร และก็จะมีช่วงเลี้ยวหักศอก ตรงไปอีกประมาณร้อยเมตรก็จะเป็นบริเวณของศูนย์กศน ฝั่งซ้ายของถนนเมื่อลงจากสะพานก็จะเป็นทุ่งโล่งๆมีหญ้าขึ้นสูงท่วมหัวมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณยี่สิบกว่าไร่ ส่วนฝั่งขวาของถนนเป็นพื้นที่บ่อปลาขนาดใหญ่ซึ่งมีอยู่หลายบ่อ รวมพื้นที่ก็ประมาณสิบกว่าไร่ มีต้นไม้ปลูกเป็นแนวอยู่บริเวณขอบบ่อเป็นระยะระยะ ยาวไปจนถึงบริเวณหน้าศูนย์กศน เมื่ออยู่บนสะพาน หันมองทางด้านซ้ายจะมีทางเดินขนาดเล็กเลียบคลองรอดใต้สะพานไปประมาณเกือบสองร้อยเมตร ก็จะเห็นเป็นอาคารไม้เก่าๆสองชั้น แบ่งเป็นห้องเล็กๆขนาดเล็กซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นห้องเช่า คุณพงศักดิ์มองดูทิวทัศน์โดยรอบแล้วก็ปั่นจักรยานลงจากสะพาน ปั่นมาตามทางเล็กๆและเลี้ยวขวาเข้าไปทางศูนย์กศน ซึ่งศูนย์กศนนี้ จะมีนักเรียนมาเรียนเฉพาะวันอาทิตย์ ด้านในมีเนื้อที่ประมาณห้าไร่ มีอาคารเรียนสามชั้นอยู่หนึ่งหลัง และมีอาคารขนาดเล็กชั้นเดียวซึ่งเป็นที่พักอาศัยของเจ้าหน้าที่ ด้านหน้าประตูทางเข้ามีป้อมยามและมีรปภ.เฝ้าอยู่หนึ่งคน คุณพงศักดิ์จึงเข้าไปคุยกับรปภ.หนุ่มที่อยู่หน้าประตูซึ่งหนุ่มรปภ.
ก็ได้พูดคุยกับคุณพงศักดิ์ว่า ช่วงเย็นในบางวันก็จะมีคนมาปั่นจักรยานเดินและวิ่งออกกำลังกายอยู่กันบ้างแต่ก็มีไม่มากนัก บางคนมาวิ่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์แต่บางครั้ง ก็จะมีพวกคนงานที่พักอยู่หอพักริมคลองใกล้ๆนำพวกอาหารเครื่องดื่มมานั่งกินกันแถบบริเวณริมบ่อปลาจนดึกจนดื่น แต่ก็ไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรเกิดขึ้น และตัวรปภ.เองนั้นก็ไม่สนใจที่จะออกไปดูเพราะบริเวณบ่อปลานั้นไม่ใช่พื้นที่ดูแลของเขา ต่อมาหลังจากวันที่ได้คุยกับรปภ.คุณพงศักดิ์ก็ได้ปั่นจักรยานเข้ามาในซอยที่เป็นที่ตั้งของศูนย์กศน.และ ก็ได้มาเดินวิ่งออกกำลังกายบริเวณบ่อปลาอยู่เป็นประจำแทบทุกวัน และในวันนี้ก็เช่นกัน คุณพงศักดิ์ได้ปั่นจักรยานเข้ามาในซอย และได้จอดจักรยานไว้ใต้ต้นไม้บริเวณขอบของบ่อปลา ส่วนตัวของเขานั้นก็ได้ออกกำลังกายโดยวิ่งไปวิ่งมาอยู่บริเวณนั้นซึ่งก็มีเพียงเขาเท่านั้นที่วิ่งอยู่เพียงตามลำพัง ไม่มีใครอื่นมาวิ่งอยู่ด้วย วิ่งไปได้พักใหญ่บรรยากาศรอบข้างก็เริ่มมืดลง คุณพงศักดิ์จึงเดินกลับมาที่จักรยานเพื่อจะปั่นจักรยานกลับบ้าน เขาขึ้นคล่อมจักรยานและกำลังจะปั่นออกไป ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเรียก
พี่
เสียงนั้นเป็นเสียงผู้ชายเสียงทุ้มๆยันยาน กระทบเข้ากับหูของเขา คุณพงศักดิ์จึงหันหลังกลับไปมองทางต้นเสียง แสงอาทิตย์ที่ยังพอมีเหลืออยู่ ทำให้คุณพงศักดิ์พอที่จะมองเห็นร่างของผู้ชายคนหนึ่ง ตัวเขาค่อนข้างใหญ่ ผิวเข้มใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวลายสก๊อตสีแดง ปล่อยชายเสื้อลงมาทับกับกางเกงยีนสีน้ำเงินเข้มที่เขาสวมใส่อยู่ ไม่สวมรองเท้า มองเห็นใบหน้าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นัก ชายผู้นั้นยืนอยู่ตรงมุมถนนด้านซ้าย ช่วงที่เป็นทางเลี้ยวหักศอก ห่างจากคุณพงศักดิ์ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตร เขายืนหันหน้ามาทางคุณพงศักดิ์ แล้วก็มีเสียงทุ้มๆยันๆแว่วขึ้นมาอีกครั้ง
พี่ เห็นเพื่อนผมไหม
คุณพงศักดิ์ได้ยินเสียงนั้นก็หันกลับไปตอบ ว่าวิ่งมาตั้งแต่ห้าโมงเย็นก็ไม่เห็นใคร พอเขาพูดจบชายคนนั้นก็ยืนนิ่งอยู่ที่เดิม คุณพงศักดิ์ไม่คิดถึงเรื่องอื่นนอกจากเรื่องที่ว่า จักรยานเสือภูเขาที่เขาปั่นมานั้น ราคาสามหมื่นกว่าบาทและแถวนี้ก็เปลี่ยว ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าการปล้นและฆ่าชิงทรัพย์ซึ่งเป็นข่าวตามช่องทีวีแทบทุกวัน เมื่อคิดได้ดังนั้น เขาก็รีบปั่นจักรยานออกไปทันที คุณพงศักดิ์ปั่นจักรยานกลับออกมาอย่างรวดเร็ว และขึ้นมาจนถึงบนกลางสะพานข้ามคลอง เขาก็หยุดรถจักรยานและหันหลังกลับไปมอง ที่ตรงมุมถนนช่วงทางเลี้ยวขวา ชายผู้นั้นยังยืนอยู่ที่เดิม ลมเย็นพัดมาวูบหนึ่งปะทะเข้ากับใบหน้าของคุณพงศักดิ์ พร้อมกับเสียงทุ้มๆยานๆที่ลอยมาพร้อมกับสายลม
พี่ เห็นเพื่อนผมไหม
คุณพงศักดิ์ได้ยินเสียงนั้นแต่เขากลับแปลกใจ เขาอยู่บนสะพานห่างจากจุดที่ชายผู้นั้นยืนอยู่เกือบสองร้อยเมตร ซึ่งก็เป็นระยะที่ไกลพอสมควร แต่เขากลับได้ยินเสียงของชายผู้นั้นชัดเจนมาก และก็ไม่ใช่เสียงที่ถ้าอยู่ห่างกัน จะต้องตะโกนถามเป็นอย่างน้อย คุณพงศักดิ์ไม่ตอบกลับเสียงนั้นแต่รีบปั่นจักรยานลงจากสะพานและมุ่งหน้ากลับบ้านทันที หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นเป็นเวลาเกือบสิบวันที่คุณพงศักดิ์ไม่ได้ไปปั่นจักรยานและไปออกกำลังกายภายในซอยศูนย์กศน เนื่องจากต้องไปทำธุระที่จังหวัดแถบภาคเหนือ และเมื่อเขากลับมา เขาก็ปั่นจักรยานไปออกกำลังกายที่บริเวณเดิมในซอยกศนนั้น โดยที่คุณพงศักดิ์เมื่อได้จอดจักรยานไว้ใต้ต้นไม้ เขาก็ได้วิ่งออกกำลังกายตั้งแต่บ่ายสี่โมงครึ่ง ขณะที่เขากำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่นั้น ก็มีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งวิ่งเข้ามาจากถนนใหญ่ เมื่อมอเตอร์ไซค์คันนั้นวิ่งเข้ามาใกล้คุณพงศักดิ์ คนขับมอเตอร์ไซค์ก็บีบแตรทักทายและเข้ามาจอดใกล้กับคุณพงศักดิ์พร้อมกับเสียงทักก็ดังขึ้น
สวัสดีพี่ หายไปหลายวันเลยนะครับ
คุณพงศักดิ์หันกลับไปมองคนขับมอเตอร์ไซค์ก็คือรปภ.ของศูนย์กศน.นั่นเอง คุณพงศักดิ์จึงหยุดวิ่งและเดินเข้ามาพูดคุยทักทาย พร้อมกับบอกว่าไปต่างจังหวัดหลายวันจึงไม่ได้มาวิ่ง คุยกันอยู่พักใหญ่รปภ.หนุ่มก็พูดขึ้นว่า
เออ พี่อย่าวิ่งให้มันดึกมากนักนะครับ เดี๋ยวจะหลอน
คุณพงศักดิ์ให้สงสัยในคำพูดของรปภ.หนุ่ม จึงได้ถามไปว่าเรื่องหลอนที่ว่านั้นคืออะไร คุณพงศักดิ์ถามขึ้นด้วยความแปลกใจปนสงสัย
คือเรื่องมันมันเป็นอย่างนี้พี่
แล้วรปภ.ก็เล่าเหตุการณ์ให้คุณพงศักดิ์ฟังว่า ช่วงหลายวันที่คุณพงศักดิ์ไม่ได้มาวิ่งนั้น มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในแถบนี้ก็คือ มีช่างปูพื้นกระเบื้องสองคนผัวเมียที่มารับจ้างปูพื้นกระเบื้องให้กับอาคารของศูนย์กศน.
ซึ่งปกติทั้งคู่จะเลิกงานตอนห้าโมงเย็นและเดินออกจากศูนย์กศน เพื่อจะไปขึ้นรถโดยสารกลับบ้านที่ถนนใหญ่หน้าปากซอย แต่ ในวันที่เกิดเรื่องนั้น ทั้งคู่เดินออกจากศูนย์กศนประมาณหกโมงเย็นกว่าๆเนื่องจากต้องแก้ไขงานเล็กน้อย บรรยากาศช่วงหน้าหนาวนั้นทำให้ความมืดคลืบคลานเข้ามาอย่างรวดเร็ว เมื่อสองสามีภรรยาเดินออกมาจากศูนย์กศน ก็มีเพียงแสงไฟจากด้านหน้าของประตูศูนย์กศนส่องให้เห็นทางช่วงเดินออกมาเพียงเล็กน้อย และแสงไฟอีกดวงที่อยู่ไกลออกไป ก็เป็นแสงไฟจากหน้ารั้วบ้านของเจ้าของบ่อปลา ที่อยู่บริเวณถนนก่อนขึ้นสะพานข้ามคลอง สองคนผัวเมียเดินออกมาจากศูนย์กศนได้สักพักใหญ่ก็ถึงทางเลี้ยวหักศอก เมื่อทั้งคู่เดินเลี้ยวซ้ายมาได้ไม่กี่ก้าว ก็ได้ยินเสียงผู้ชายเรียกมาจากทางด้านหลัง
พี่
เสียงเรียกทุ้มๆยันยานทำให้ทั้งคู่หันหลังกลับไปมอง แสงไฟที่สะท้อนมาจากหน้าศูนย์กศน ทำให้พอมองเห็นว่า เจ้าของเสียงเรียกนั้น เป็นชายรูปร่างสูงใหญ่ผิวเข้ม ใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวใส่กางเกงยีนขายาวสีเข้ม ไม่ใส่รองเท้า มองเห็นใบหน้าไม่ค่อยชัด ชายผู้นั้นยืนอยู่ตรงมุมถนนช่วงเลี้ยวหักศอก ขณะที่สองผัวเมียหยุดยืนมองอยู่นั้น ก็แว่วเสียงออกมาจากชายที่ยืนอยู่ตรงมุมถนนนั้น
พี่ เห็นเพื่อนผมไหม
ฝ่ายชายที่เป็นสามีเมื่อได้ยินก็ตอบกลับไปว่า ไม่มีนะตอนออกมาก็ไม่เห็นใคร เมื่อตอบเสร็จสองสามีภรรยาก็หันหลังกลับและมุ่งหน้าออกเดินต่อไป แต่ เดินไปได้ไม่กี่ก้าว ก็แววเสียงชายผู้นั้นขึ้นมาอีก
พี่ เห็นเพื่อนผมไหม
ฝ่ายภรรยาจึงหันกลับมาและตอบไปว่าไม่เห็นใคร แล้วทั้งคู่ก็รีบออกเดินไปอย่างรวดเร็วด้วยในใจนึกว่า อาจเป็นพวกโจรผู้ร้ายมาดักปล้นได้ ทั้งคู่จึงรีบสาวเท้าเดินออกมาจนถึงสะพานข้ามคลอง ซึ่งทางด้านซ้ายก่อนขึ้นสะพานนั้นก็จะเป็นประตูรั้วบ้านของเจ้าของบ่อปลา มีไฟนีออนหลอดเล็กๆติดอยู่พอมองเห็นทาง มีสุนัขสามสี่ตัวอยู่ในรั้วบ้าน เมื่อสองสามีภรรยาอยู่หน้าบริเวณรั้วบ้านของเจ้าของบ่อปลา ขณะกำลังจะเดินขึ้นสะพาน พลัน ก็แววเสียง
พี่ เห็นเพื่อนผมไหม
เป็นเสียงของชายคนเดิมที่ยืนอยู่มุมถนนช่วงทางเลี้ยว แต่เสียงนั้นเหมือนแว่วอยู่ใกล้หูของคู่สามีภรรยา พลันสุนัขในรั้วบ้านทั้งสี่ตัวก็หันหน้ามองออกไปทางมุมถนนช่วงทางเลี้ยว แล้วก็หอนขึ้นพร้อมกันอย่างโหยหวน สองสามีภรรยาหันกลับไปมองตรงมุมถนนที่เพิ่งเดินผ่านมา แสงไฟนีออนหลอดเล็กๆที่ติดอยู่หน้ารั้วบ้านนั้น สะท้อนเข้ากับเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตขาวแดง และร่างที่อยู่ภายใต้เสื้อเชิ้ตนั้น ก็ค่อยๆลอยเข้ามาหาสองสามีภรรยา ทั้งคู่หันมาสบตากันแล้วก็รีบวิ่งขึ้นสะพานออกไปสู่ถนนใหญ่อย่างรวดเร็ว เสียงสุนัขยังคงเห่าหอนไม่ขาดสายพร้อมแว่วเสียงชายผู้นั้นก็ยังคงแว่วตามหลังมา
พี่ พี่ เห็นเพื่อนผมไหม
สองสามีภรรยาไม่รู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เช้าวันต่อมา ทั้งคู่ก็ได้โทรมาขอหยุดงานกับศูนย์กศนหนึ่งวัน หนุ่มรปภเล่าให้คุณพงศักดิ์ฟังต่ออีกว่า เมื่อสองสามีภรรยากลับมาทำงาน ก็ได้เล่าเรื่องให้ฟังและขอกลับบ้านก่อนห้าโมงเย็นทุกวัน หนุ่มรปภก็หัวเราะแล้วยังบอกสองสามีภรรยากลับไปว่า ทำงานเป็นรปภมาเกือบสิบปี ก็ยังไม่เคยพบเจอเรื่องแบบที่สองสามีภรรยาเล่าให้ฟังเลย แต่อีกสองวันต่อมาหลังจากวันที่สองสามีภรรยาได้พบเจอกับเหตุการณ์หลอนนั้น หนุ่มรปภได้ไปกินเลี้ยงในงานแต่งงานของเพื่อน หลังจากงานเลิกประมาณสี่ทุ่มกว่า หนุ่มรปภก็ขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาในซอยศูนย์กศน เพื่อกลับที่พักภายในศูนย์ เมื่อขับมอเตอร์ไซค์ลงจากสะพานข้ามคลอง ถึงตรงมุมถนน ขณะกำลังจะเลี้ยวขวา เขาก็เห็นเงาดำรูปร่างเหมือนผู้ชายร่างสูงใหญ่ พรวดพลาดออกมาจากพงหญ้าที่ขึ้นสูงท่วมหัว เขาจึงรีบเลี้ยวขวาและขับมอเตอร์ไซค์เลยไปหน่อยหนึ่ง แล้วจึงหยุดรถและหันกลับไปมองบริเวณมุมถนน แสงไฟจากหลอดนีออนที่ติดอยู่หน้าประตูศูนย์กศน ส่องกระทบมาพอที่จะมองเห็นได้ว่า เป็นชายรูปร่างสูงใหญ่ใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวปล่อยชายทับกางเกงเอาไว้ ยืนอยู่ตรงมุมถนนช่วงทางเลี้ยวหักศอก แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้คิดอะไร ก็แววเสียงออกมาจากชายผู้นั้น
พี่ เห็นเพื่อนผมไหม
รปภ.หนุ่มขนลุกสู้ เขานึกถึงเรื่องที่คนงานสองสามีภรรยาเล่าให้ฟัง และแล้วเสียงสุนัขภายในรั้วกศน.ก็หอนขึ้นมา เขาหันหน้ากลับมาแล้วบิดคันเร่งมอเตอร์ไซค์พุ่งเข้าไปภายในศูนย์ของกศน.อย่างรวดเร็ว ท่ามกลางเสียงสุนัขเห่าหอนอย่างโหยหวน ชายหนุ่มรปภ.เล่าเรื่องให้คุณพงศักดิ์ฟังต่ออีกว่า เช้าวันต่อมาเขาจึงไปที่บ้านเจ้าของบ่อปลา แล้วถามเจ้าของบ่อปลาถึงความผิดปกติในช่วงสองสามวันที่ผ่านมา คุณลุงเจ้าของบ่อปลาบอกว่า ช่วงสองสามวันที่ผ่านมา สุนัขที่บ้านเขาหอนทุกคืนตั้งแต่ช่วงสองสามทุ่มจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง ก็ยังเห่าหอนกันไม่หยุด พอออกมาดูก็ไม่เห็นมีอะไร ลุงเจ้าของบ่อปลาจึงติดไฟสปอตไลท์ขนาดใหญ่ส่องไปทั่วบริเวณถนนและบริเวณบ่อปลา แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรนอกจากเสียงสุนัขที่เห่าหอนแทบทุกคืน รปภ.หนุ่มยังเล่าต่ออีกว่า วันต่อมาก็มีกลุ่มชายหนุ่มต่างด้าวประมาณ สามถึงสี่ คน เดินมาถามเขาที่ป้อมยามว่า เห็นเพื่อนของเขาที่มีลักษณะตัวใหญ่ผิวคล้ำใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวลายสก๊อตขาวแดง เห็นเพื่อนเขาบ้างหรือไม่ ซึ่งเพื่อนของเขาหายไปจากห้องและไม่ไปทำงาน สามถึงสี่ วันแล้วรปภ.หนุ่มเมื่อได้ยินดังนั้นก็เอะใจ จึงเล่าเรื่องที่เขาพบชายร่างใหญ่ในตอนกลางคืนที่ผ่านมา ให้กับกลุ่มชายต่างด้าวนั้นฟัง กลุ่มชายชาวต่างด้าว สามสี่ คน จึงคุยปรึกษากันแล้วก็เดินจากไป ต่อมาในช่วงบ่ายของวันเดียวกันนั้น ก็มีรถของมูลนิธิขับเข้ามาหลายคัน และเข้ามาสอบถามรปภ.รปภ.จึงเล่าเหตุการณ์ที่เขาพบกับชายร่างใหญ่ให้เจ้าหน้าที่ฟัง และชี้ไปที่จุดตรงมุมถนนที่เขาพบกับชายคนดังกล่าว เจ้าหน้าที่มูลนิธิประมาณ สี่ห้า คน จึงเดินตรงไปที่มุมถนน และเดินลุยลงไปในพงหญ้าที่สูงท่วมหัว ซึ่งมีน้ำขังอยู่เต็มไปหมด สักพักก็มีเสียงตะโกนออกมาจากพงหญ้า
เจอแล้ว เจอแล้ว นอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำ
ซึ่งต่อมาก็มีรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจขับเข้ามา และมีเจ้าหน้าที่ตำรวจลุยเข้าไปในพงหญ้าที่มีน้ำท่วมสูงถึงเข่า เมื่อตำรวจทำการถ่ายรูปและเก็บหลักฐานเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่มูลนิธิ จึงนำศพของชายหนุ่มขึ้นมาจากพงหญ้า สภาพศพนั้น เน่าเฟะและเละเปื่อยยุ่ยไปทั้งตัว ตามเนื้อตัวถูกสัตว์กัดแทะไปหลายแห่งจนจำหน้าไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้รปภ.หนุ่มต้องขนลุกก็คือ เสื้อที่ผู้ตายสวมใส่อยู่นั้นเป็นเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตสีขาวแดง เป็นเสื้อตัวเดียวกันที่สวมอยู่บนร่างของชายที่เขาเห็นตรงมุมถนนในช่วงคืนที่ผ่านมา ซึ่งหนุ่มรปภ.ก็ได้แต่นึกในใจว่า เอ้ยนี่เราเจอผีนี่ว่า ตำรวจได้สอบถามเพื่อนของผู้ตายซึ่งทั้งหมดเป็นชาวต่างด้าวก็ได้ความว่า ก่อนหน้านั้นประมาณ ห้าถึงหก วัน ทั้งหมดซึ่งรวมทั้งผู้ตาย ซึ่งมีอยู่ห้าคน ได้ซื้อเหล้าเบียร์กับแกล้ม มานั่งดื่มกินกันบริเวณริมบ่อปลาใกล้มุมทางเลี้ยวเข้าศูนย์กศน.กินกันจนเมาไม้ถึงเที่ยงคืนกว่าผู้ตายก็ลุกขึ้นบอกว่าจะไปฉี่ แล้วก็เดินข้ามถนนหายเข้าไปในพงหญ้าตรงมุมถนน หายไปนานก็ไม่กลับมา จนเพื่อนๆต่างคิดว่าคงแอบกลับห้องพักที่อยู่บริเวณริมคลองข้างสะพานไปแล้ว ทั้งหมดที่เหลือจึงเดินกลับที่พัก โดยที่ไม่มีใครรู้ว่า เพื่อนของเขาที่เข้าไปปัสสาวะในพงหญ้านั้น ได้สะดุดล้มลง และหัวของเขาก็ไปกระแทกกับหินที่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ จนสลบหน้าคว่ำลงกับน้ำเขาจึงหายใจเอาน้ำเข้าไปในปอดจนขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ หลายวันต่อมาเมื่อเพื่อนของเขาไม่เห็นเขาไปทำงาน จึงพากันออกตามหา จนกระทั่งมาพบเป็นศพเมื่อวานนี้เอง พอหนุ่มรปภ.เล่าจบ คุณพงศักดิ์ก็ขนลุกซู่ขึ้นมาทันที แต่ก็ไม่ได้เล่าเรื่องที่ตัวเขาได้พบกับชายใส่เสื้อลายสก๊อตสีขาวแดงที่ยืนถามเขาว่าเห็นเพื่อนหรือไม่ ซึ่งยืนถามเขาอยู่ก่อนหน้าที่เขาจะเดินทางไปต่างจังหวัด แต่ ยังไม่ทันที่คุณพงศักดิ์จะได้คิดอะไรต่อ หนุ่มรปภ.ก็พูดขึ้นอีกว่า
ก็พบศพเมื่อวานแล้วครับพี่ คงไม่มีใครเจอเขาหลอกอีกแล้วล่ะ
คุณพงศักดิ์ก็หัวเราะขึ้นแล้วพูดกับรปภ.หนุ่มว่า ก็เพื่อนกับเขามาเจอกันแล้วเขาคงไม่ถามหาเพื่อนกับใครอีกหรอกนะ พูดแล้วคุณพงศักดิ์ก็หัวเราะขึ้นอีกครั้ง และทั้งสองคนก็หัวเราะกัน ก่อนที่รปภ.หนุ่มจะขอตัวกลับเข้าไปที่ศูนย์กศน.คุณพงศักดิ์จึงวิ่งออกกำลังกายต่ออีกสักพัก ก็เตรียมตัวที่จะกลับบ้าน เมื่อถึงเวลาเขาก็คว้าจักรยานมาใกล้ตัวแล้วก็ขึ้นคล่อม รถจักรยานขยับออกไปได้นิดหน่อย เขาก็ได้ยินเสียงเรียก
พี่
คุณพงศักดิ์หันหลังกลับไปมองทางต้นเสียง ภาพที่เห็นภายใต้แสงอาทิตย์ที่กำลังจะลับขอบฟ้า เขาเห็นชายคนเดิมที่เขาเคยเห็นเมื่อหลายวันก่อน ก่อนที่เขาจะเดินทางไปต่างจังหวัดนั้น ชายร่างใหญ่บึกบึน ผู้ที่ใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวลายสก๊อตสีขาวแดง ยืนอยู่ตรงมุมถนนที่เดิมที่เขาเคยเห็น คุณพงศักดิ์ไม่คิดอะไรมากไปกว่าการทำตามสัญชาตญาณ นั่นคือปั่นจักรยานออกไปด้วยความรวดเร็ว ลมเย็นพัดไล่หลังเขามา พร้อมกับเสียงที่ลอยมาตามสายลม
พี่เห็นเพื่อนผมไหม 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 พี่